อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมน้าเมฆมิตซูนะครับ วันนี้น้าเมฆจะมา ตรวจความพร้อมรถที่จะส่งมอบวันที่ 12 สิงหานี่นะครับผมลูกค้าจะมารับรถพรุ่งนี้ 9 โมงนะครับผมสิ่งที่น้าเมฆให้ไปนะครับในตัวลูกค้าสนใจเป็น Xpander Cross MY23 นะฮะ นะครับสิ่งที่น้าเมฆให้ลูกค้าไปใน โปรโมชั่นรถคันนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษสุดเลยนะครับ สุดมากนะครับ โลโก้ Xpander Cross แท้นะครับผม ย้ำว่าของแท้นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ Sport Rider นะครับผม แล้วคันนี้ลูกค้าเป็นแฟนของทางลิเวอร์พูลนะครับ request มาอยากได้ลิเวอร์พูลน้าเมฆก็จัดให้นะครับผมเป็นลิเวอร์พูลนะตามใจเลยนะครับ แล้วมาดูด้านข้างนะครับ สิ่งที่ผมให้อะไรลูกค้าไปอีกนะครับ เบ้ามือจับนะครับ เรามาดูที่เบ้ามือจับนะเบ้ามือจับตัวนี้เป็นเบ้ามือจับ Xpander แท้ลาย Kevlar นะครับผมกันสาดนะครับ ฟิล์มเซรามิกรอบคันนะฮะเรามาดูด้านท้ายว่าชุดแต่งตัวเนี้ย <coughs> ดูสวยดูปราดเปรียวขนาดไหนนะครับผม นี่ครับชุดแต่งด้านท้ายจะเป็นตัวท่อเหลี่ยมนะครับ ท่อเหลี่ยมหลอกนะครับผมของ Sport Rider นะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด นะครับ และตัวนี้น้าเมฆให้กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังด้วยนะครับ เพิ่มเติมให้ลูกค้าเพื่อความปลอดภัย ภายในรถนะครับนี่ครับเราก็จะมีถาดท้ายไว้ให้รองสัมภาระเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมน้าเมฆฝาก ให้ลูกค้าคนไหนที่สนใจ รถมิตซูโปรโมชั่นดีๆ แวะมาหาน้าเมฆได้ที่มิตซูอิมเพรสชั่นสุขาภิบาล 3 นะครับผม ชื่อน้าเมฆมิตซูชื่อนี้มีแต่ให้การันตีความต้องตามความต้องการของลูกค้าที่อยากได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม